สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับเรื่องเดิมนะคะ คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยเรามาทบทวนบทเรียนครั้งที่แล้วกันก่อนเลย การค้นหาข้อมูลนะคะ โดยระบุเว็บไซต์นะคะทำได้อย่างไรนะคะ ก็คือทำได้โดยพิมพ์คำที่ต้องการค้นหานะคะ ตามด้วยไซต์นะคะ แล้วตามด้วยเว็บไซต์ที่เราต้องการค้นหาเลย เช่นไวรัสโคโรนานะคะ แล้วก็ไซต์ ac ac th นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การค้นหาตามไฟล์นะคะ ตามชนิดของไฟล์เนี่ยทำได้โดยพิมพ์คำที่ต้องการค้นหาเหมือนกันนะคะ แล้วตามด้วย file type นะคะ แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการค้นหาเลยนะคะ เช่นโควิด สิบเก้า นะคะ file type พี ดี เอฟ นะคะสำหรับการค้นหาไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองนะคะ คำถามนะคะถามว่านักเรียนหรือผู้ปกครองเนี่ยเคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรือไม่คะ แล้วนักเรียนมีวิธีการสั่งซื้อสินค้าอย่างไร แล้วเว็บไซต์ใดคะ เรามาดูใบงานที่สองของเรากันเลยนะคะ ค้นหามาเปรียบเทียบนะคะ รายการสินค้านะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มนะคะ ช็อกโกแลตมอลต์นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ให้นักเรียนเนี่ยค้นหานะคะด้วยสามเว็บไซต์ด้วยกันนะคะ แล้วบอกราคามานะคะว่าเครื่องดื่มช็อกโกแลตไวท์มอลต์เนี่ยขนาดกี่กรัมนะคะ ในเว็บไซต์แรกเนี่ยราคาเท่าไหร่ เว็บไซต์ที่สองเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็เว็บไซต์ที่สามเนี่ยราคาที่เท่าไหร่นะคะ ในนี้เนี่ยครูก็ลองไปค้นหาข้อมูลมาแล้วนะคะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์นะคะ ขนาด หกร้อย กรัมนะคะ เว็บไซต์แรกเนี่ยก็คือช็อปออนไลน์เทสโก้โลตัสนะคะ .com นะคะ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมาเว็บไซต์ Lazada นะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เว็บไซต์อันที่สามเนี่ยครูลองไปค้นหามาใน Shopee นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะคะ นักเรียนคิดว่า อันไหนถูกสุดคะ ก็ต้องเป็นช็อปออนไลน์เทคโกโลตัสใช่ไหมคะ ต่อมาเลยนะคะ ยาสระผมขนาดกี่มิลลิลิตรนะคะอ่ะเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ครูเอา สี่ร้อยสิบ มิลลิลิตรนะคะ เว็บไซต์แรกเนี่ยก็คือ big c dot co dot th นะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ใน Lazada เนี่ย ราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ แล้วก็ Shopee เนี่ยราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ น้ำยาสระผมขนาด สี่ร้อยสิบ มิลลิลิตรนะคะ ของ Big C นะคะ .co dot th เนี่ยกับเว็บไซต์ของ Shopee เนี่ยราคาเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าถูกสุดเนี่ยก็คือของ Lazada ใช่ไหมคะอ่ะต่อมานะแฟลชไดรฟ์นะขนาด สามสิบสอง กิกนะอ่ะคุณครูเอา สามสิบสอง กิกนะคะ ค้นหาเว็บแรกนะคะก็คือ Big C นะคะเว็บไซต์ของ Big C นั่นเองนะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะเว็บไซต์ที่สองเนี่ยของ Lazada นะคะในราคา สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะราคาเว็บไซต์ที่สามเนี่ยคุณครูหา Shopee นะคะในเว็บไซต์ Shopee นะคะในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะก็จะเห็นว่าเว็บไซต์ Big C กับเว็บไซต์ Shopee เนี่ยราคาเท่ากันเลยนะคะต่อมานะคะกาต้มน้ำไฟฟ้าขนาดกี่กี่ลิตรนะคะครูนำมาค้นหาแค่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ลิตรลิตรเท่านั้นนะคะเว็บไซต์แรกที่คุณครูค้นหาเนี่ยก็คือช็อปออนไลน์เทคโกโลตัสนะคะ ในราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ Lazada นะคะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะใน Home Pro นะคะ โฮมโปร ดอท โค ดอท ที เอช เนี่ย ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะก็จะมีราคาแตกต่างกันมากมายเลยนะคะ ต่อมานะคะยาสีฟันสมุนไพรขนาด เท่าไรนะคะอันนี้นักเรียนลองค้นหาดูสิคะว่าของนักเรียนเนี่ยได้เท่าไรกัน ต่อมานะคะ คำถามนะคะคำถามหลังกิจกรรมนะคะ ต่อมากันเลยนะคะคำถามหลังกิจกรรมที่เราทำใบงานไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือหนึ่งการค้นหาสินค้าจากเว็บไซต์ต่างกันได้ราคาเหมือนกันหรือไม่คะ เว็บไซต์สามเว็บไซต์ที่เราค้นหาเมื่อกี้มีราคาเหมือนกันหรือไม่ มีทั้งเหมือนกันและก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อมาเนี่ยนักเรียนเห็นประโยชน์จากการค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งหรือไม่อย่างไร เห็นประโยชน์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราเนี่ยจะได้ทราบแหล่งที่ราคาถูกที่สุดนะคะและต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าด้วยนะคะเมื่อนักเรียนเนี่ยจะซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนักเรียนต้องทำไมคะค้นหาข้อมูลนะคะจากหลายเว็บไซต์นะคะแล้วก็ประเมินราคาจากนั้นเนี่ยนักเรียนค่อยตัดสินใจซื้อราคาที่ถูกที่สุดนะคะแล้วก็คุณภาพของเอ่อต้องดูคุณภาพของสินค้าด้วยนะคะ สรุปบทเรียนกันเลยนะคะที่เราได้เรียนกันวันนี้นะคะก็คือการค้นหาข้อมูลนะคะควรพิจารณาข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะเพื่อเปรียบเทียบให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จบบทเรียนและจบบทเรียนแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ